นี่นะครับ เขียวๆเป็นสิ
มัน
ตรงนี้กัน ด้วยพี่ อุ้ยนะครับเขียวๆตรงนั้นเลยครับลูกเชื้อด้วยอันนี้เชื้อพี่นะ
มัน
เชื้อด้วยพี่นู่นเบอร์ โอ้ ย้ำเคยอ่านครบเลยกับบัดนี้ <laughs> ว่าเขากับใครตัวนี้
ก็กับเพื่อนครับ
มันเพนะครับ
ผมเปลี่ยนน้ำเพชรนั่นครับ
ลงน้ำถึงก็ไม้เลยนะครับนี่
อะไรตัวนี้แหละครับ
เป็นไง
แต่กัดปลานะครับ
นี่ลงน้ำถึงไม้เลยลุงท่านจริง โอ้ย อันนี้อะไรปลากัดปลา
มันกัดปลาไม่ต้องมาเลย
ปลาอะไรเกี่ยวแบบนั้นเนี่ย มันเนี่ย
มันกัดปลา เดี๋ยวตับ โลตัวนี้กันครับ
แค่นั้นเลยปลากัน
อันนี้ลูกเจี๊ยบ
เชื่อละ เชื่อจริงตัวนี้ได้เลยเลย
นี่อีสานนะ
ปานกง โอ้มาเลยลงถึง ปันปี ลงเทพี่นะครับ
นี่อีสานครับอีสาน
อันนั้นอีกนะ
อีสานนางผู้ครับ
นี่ ห่างกันเลยนะ
อ่างผู้
มันเรือ
อ่างมันไม่จิตกัน
อ๋อ นี่ปลากัดปลาอีสานเนี่ยอีสานของแท้เสียสีต้องขาวแบบนี้นะครับ โอเคปั้นจริง